สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GOBOM นะครับและคลิปนี้ก็อยู่กับ map Livik นะครับทุกคนเป็น map ที่จบเกมง่ายที่สุดและไวที่สุดสำหรับผมละ Livik นั่นเองแล้วก็กดสุ่มมานะครับผมกดสุ่มมาเพิ่ง re-rank ไปเมื่อเช้านะครับเพิ่งเล่นได้ประมาณ5เกม6เกม <laughs> วันนี้เล่นน้อยอ่ะเห็นคนเก็บคอนเขาเยอะเหมือนกันนะครับ ไปอีรันกันหมดเลยคนเก็บคอนเดี๋ยวผมมาดู Livik เผื่อจะเดือดเหมือนอีรันอีรันนี่โคตรเดือดทุกคนคืออยู่ในอีเวนต์เขาไม่เดินไปไหนเลยเหลี่ยมใครเหลี่ยมมัน โอเค สวย ข้างล่างเราก็มีนะ เหมือนจะยิงกับเพื่อนนะ เราต้องไปช่วยเพื่อนนะครับ สวยสวย โอเคเรามาช่วยเพื่อนได้ถูกเวลา เสียงเท้าอยู่ไหนทุกคน ผมต้องเติมยาก่อนอะ ขอเติมยาก่อนนะข้างนอกก็เยอะเหมือนกันนะทุกคน มาดูว่าเขาจะมาชุบหรือเปล่าถ้ามาชุบแล้วก็ยิงฟรีนะครับมุมนี้ เฮ้ย ผมไม่มีเกราะเลยเนี่ย โดนไม่กี่เม็ดเองทุกคนเมื่อกี้ผมโดน3เม็ดแล้วผมตายเลยไม่ได้ดูเลยว่าตัวเองไม่มีเกราะล่วงโคตรง่ายโอเคเราลงเราได้เกราะหนึ่งนะทุกคนมี5คนตรงนี้ โอ้ติดอะไรคือเนี่ย กล่องตัวนี้เปิดไปแล้ว เฮ้ยกล่องตรงกลางก็เปิดไปแล้วทุกคน อ้าวน็อกเฉย ซ้ำเลยทีนี้ <laughs> หลังก็มาหน้าก็มี เออ โดนพี่เต้ยผม โอเคเดี๋ยวผมลงกอนทัดนะเล่นกอนทัดดีกว่านะฮะฟาร์มไปก่อน ได้ก่อน2เลยทุกคน อุ๊ยเอาคูณ6ให้เราด้วยโอ้ยติดอะไรเนี่ยผี มีคนกดเสาทุกคน มีคนบินมาด้วย <laughs> เอาสวย เรียบร้อยเลย สองคนนะทุกคน โอ้โห ติดล้อบิ๊กฟุตได้ไงเนี่ย ก็เผื่อไม่ให้ติดแล้วนะ ผมก็อุตส่าห์เผื่อไม่ให้ติดแล้วอะ คนที่ผมน็อกไปไหนแล้วทุกคน หาไม่เจอแล้ว เขาบินมาหรือบินไปเนี่ย เรียบร้อย โอ้โห เอ้ย เขามาชุบเสาอะทุกคน โอเค อย่ายิงเรา ผมขอปั๊มยาตรงนี้ก่อนนะ ไม่ได้ปั๊มสักทีเนี่ย <laughs> หลังหินเลยทุกคน สโมกบังด้านขวาไว้ เรารอแค่หลังหินตรงหน้านะครับ เรียบร้อย นี่ อยากเก็บของตรงนี้อ่ะไม่มีสโมกแล้ว น็อก ขอไปซ้ำก่อนแล้วกัน มีเพื่อนเขาอีกปะเนี่ย มีอีกนะ มีอีกคนมีอีกคน <coughs> เหนียได้ทุกคนไม่ต้องวัดหรอก เรียบร้อย เหลือตรงไหนเมื่อกี้ได้ยินสามแยกนะครับ ดีที่เรามีเบอร์3หินนี้เหมือนจะมีนะเมื่อกี้เห็นขาใคร โอ้ยติดเนินหมดเลย เหมือนจะเนตมา เนตไปอีกลูกนะทุกคน อ่ะหมดเลย เดี๋ยวเราขึ้นหลังคาตรงนี้น่าจะได้นะครับ หน้าเราเลยก้อนหินนี่ เดี๋ยวมาร์คบอกเพื่อน ชิบหายแล้วทุกคน เข้าบ้านก่อน มาแล้วหน้าเรานะครับ ตายเลยคนนี้ น็อก ตัวเอคือหายอะ หินหน้าเราเหมือนจะมีนะ ปาไฟไป หมดแล้วตรงนี้ อ้าวเรียบร้อย กินไก่ เรากินไก่ได้ไงทุกคน <laughs> เหมือนจะแย่อยู่นะ